ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ ประเทศไทยเราเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกสองล้อรายการใหญ่ ทัวร์ ออฟ ไทยแลนด์ นะคะ เชื่อว่าจะจัดยิ่งใหญ่แน่นอนเฉลิมพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ปรบมือให้กับไบค์วิล
พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยท่านเปิดเผยค่ะว่าการแข่งขันจักรยานทางไกล
แข่งขันไม่เหมือนเพื่อนนะคะนี่คือโฉมหน้าของ
ทัวร์ ออฟ ไทยแลนด์ และจักรยานทางไกลสตรี Women Tour of Thailand ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จึงจัดการแข่งขันโดยใช้เส้นทาง Unseen Thailand ส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช สำหรับศึก ทัวร์ ออฟ ไทยแลนด์ ในซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ทีมชายจะแข่งขันวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ วางเอาไว้ หก stage ด้วยกันนะคะ stage แรกค่ะ จะใช้เส้นทางแบบ circuit แข่งขันภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นระยะทาง หนึ่งร้อยสิบจุดสาม กิโลเมตร stage ที่สอง จากสุราษฎร์ธานีไปเข้าเส้นชัยที่ลานหน้าเมืองนครศรีธรรมราช ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร จากนั้น stage ที่สามค่ะเป็นเส้นทาง circuit ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ กิโลเมตร ส่วนใน stage ที่สี่ จากนครศรีธรรมราชกลับมาที่สุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่ง ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามสาม กิโลเมตร stage ที่ห้า เป็นเส้นทาง circuit ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าจุดสอง กิโลเมตร และ stage สุดท้ายค่ะ เพื่อตัดสินผู้ชนะแชมป์ประจำปี ก็จะใช้เส้นทางจากบึงขุนทะเลถึงเขื่อนรัชประภาค่ะ ก็จะอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ระยะทางชิงชัยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตรค่ะ ขณะที่ประเภททีมหญิง Women Tour of Thailand จะแข่งขันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายนก็จะแข่งขันต่อจากประเภทชายเลยนะคะ ใช้เส้นทางในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดค่ะ ก็จะดวลกันทั้งหมด สาม stage นะคะ ก็คือ สาม วันด้วยกัน เริ่มวันแรก สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ก็จะใช้แข่งขันระยะทาง แปดสิบสี่จุดหก กิโลเมตร stage ที่สอง ระยะทาง แปดสิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร และ stage สุดท้ายก็ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางตัดสินแชมป์นะคะ ระยะทางอาจจะไกลมาหน่อยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ พร้อมกันนี้ในศึก ทัวร์ ออฟ ไทยแลนด์ การแข่งขันทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงนะคะ ท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยท่านก็บอกค่ะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างเชิญทีมอาชีพ แล้วก็ทีมชาติต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขัน ล่าสุดเห็นบอกว่าข่าวดีค่ะ ทีม บี เอช Burgos เป็นทีมอาชีพระดับโปรทีม หรือว่าทีม ดิวิชั่น สอง ของ ยู ซี ไอ นะคะ ก็คือสหพันธ์จักรยานนานาชาติจากประเทศสเปน เห็นบอกว่าแสดงความสนใจอยากจะมาเข้าร่วมการแข่งขันในประเภททีมชาย รวมถึง การันตีแน่นอนค่ะว่าเราจะได้เห็นทีมอาชีพชั้นนำของทวีปเอเชียตบเท้าเข้าร่วมคับคั่งอย่างแน่นอนค่ะ